สวัสดีครับโอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะฮะ เราอยู่กับ map The Walk เอ้ย อะไรนะ มันชื่ออะไรนะ The Walker The Night Walker นะฮะ เป็น map ที่มันจะมีสัตว์ประหลาดมาไล่เราตอนกลางคืนนะ ก็คือ The Night Walker เนี่ย Night Walker เนี่ยมันสามารถแปลงเป็นสัตว์หรือว่าคนได้นะ แต่มันจะแปลงไม่เนียนเนาะ ซึ่งตอนนี้เราก็มีพรรคพวกนะฮะ มาตามล่า The Night Walker นะ เดี๋ยวผมไปซื้อ shovel แป๊บ มา เนี่ย กลุ่มเพื่อนๆเนี่ย <laughs> จากหนีไปตามล่าเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึง ผมซื้อพวกมา ทุกๆหนึ่งคืนจะได้50 บาทนะ The Wens มา Leader ฮะ มันจะมีของตามแมปนะ ที่เป็นสีรูปเรืองแสงมันจะได้ประมาณ30นะฮะ มาเต็มเลย มา เดี๋ยว Night Walker มันชอบเนียนไปคนนะ แล้วมันจะเดินมา แต่มันไม่มีชื่อนะ อันนี้ first person ก็ได้นะ แบบนี้ถ้าเราตายของตกนะฮะ อันนี้ก็เดินเดินเนาะ รอมันสุ่มนะ แต่เจออยู่แล้ว เดี๋ยวก็โผล่มาเนี่ย แถวบ้านเนี่ย อุ้ยตก คืนนี้อาจจะไม่เจอนะ ไม่แน่นะ รอยวิสุดท้ายนะ เนี่ยถ้าเป็นแสงวิบๆแบบนี้เราไปได้นะ ไปเก็บของนะ นี่ได้15นะ นี่ไงวิบอีกอันหนึ่ง ไปล่อให้ดีไหม อุ้ยตกใจ เอาหลงทาง สวยละ เฮ้ยตรงไหนวะเนี่ย อันนี้นะเจอละเจอละ ใช่ไหม ใช่แล้วใช่แล้ว ทุกๆหนึ่งคืนที่ผ่านไปนะเราสามารถอัพเอาตัวละครเราอัปเดตเกรดได้เนี่ย หนึ่งแต้มต่อ หนึ่งคืนที่รอดนะแล้วก็ถ้าฆ่า skinwalker ได้เนี่ย จะได้อีก1แต้มนะอันนี้ก็คือวิ่งเร็วนะเป็นอะดรีนาลีนตีแรงขึ้นพลังคืออันนี้เป็นใช้ night vision เยอะขึ้น เก็บของได้แพงขึ้นพลังชีวิตเพิ่มขึ้นนะ ที่จริงเอาน่าจะเอาตีมากขึ้นนะ โอเค ถ้าวันนี้ไม่น่าเจออะไรนะตอนแรก ทุกๆเช้านะ skinwalker จะหายไปนะ จากที่ตามล่าแล้วเนี่ย แล้วก็มันจะมีช่อง shop เนาะ shop พวกนี้นะที่เปิดมา มา ไกลเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวคืนต่อไปน่าจะเจอละ Skinwalker นะ มันจะมีประมาณ120 วินะที่เป็นช่วงพักนะอีก300 วิหรือ5 นาทีเป็นช่วงลุ้นนะ ทันไหมเนี่ย ทันนะ น่าจะนัดพบกันที่ ที่นั่นแหละ ที่ลานค้านะครับที่เราออกไปเมื่อกี้เนาะ นี่ไงร้านค้า นี่คือจุดนัดพบเนี่ย ต่อไปซื้อเป็น มีเงินเท่าไหร่อ่ะ100นะ เสื้อกั๊กดีกว่า เสื้อกั๊กเหลืออีกเท่าไหร่34นะไม่เป็นไร เสื้อกั๊กทำให้ตีเบาศัตรูตีเบาลงนะ โอเค มา ไป คำว่า GG มันเขียนไม่ได้มั้ง คนน้อยลงนะรอบนี้สงสัยไม่เจอ เกมนี้ซื้อปืนได้ด้วยนะฮะ แต่ว่าตังค์ไม่พอใช่ไหม มา ต้องลุ้นนะว่าจะเจอไม่เจอตอนอยากเจอนี่ไม่เจอนะตอนไม่อยากเจอนี่เจอเนี่ย อุ้ยเกือบโดนกับดักหมี เจอหน่อยสิเจอหน่อยสิ อุ้ยนี่ปะ ตกใจนะอุ้ยน่าจะใช่แล้ว เนี่ยฮะตีมันตีมันตีมันโอ้ยตีมันโอ้ย ไม่เห็นไม่เห็น นี่ตีมัน <laughs> เนี่ย easy เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ ถ้ามีพวกก็จะเล่นลุมได้นะแต่ถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยต้องหนีอย่างเดียว เพื่อนอัพ stamina เยอะมากเลย เลือดเท่าไหร่73นะน่าจะอัพ stamina มารัวๆ อุ้ยเนี่ยอุ้ย ตกใจฝนตกฝนตกฝนตก เนี่ยเราได้101นะเอ้ย80อ่ะ อ๋อแต่ว่าได้แต้มสองนะจากแต้มอันหนึ่งเป็นแต้ม2อันนะ เป็น อัพนี่ดีกว่า 4 2.5โอเค อะไรเนี่ยเขาพิมพ์อะไรมา มา จุดนั้นพบจุดนั้นพบ นี่ฮะตรงนี้ก็จะมีปืนนะน่าจะเป็นปืนช็อตเนาะแว่นตาความร้อนแว่นตากลางคืนนะ เสื้อกั๊กเอาไปแล้วสเปรย์หมียังนะแผนที่ยัง เม็ดคิดยังนะ พิมพ์อะไรนะ มาลุย ไปโก มา อันนี้ปั๊มแต้มนะ แต่ถ้ามันจะมีช่วงหนึ่งที่นะที่มันแบบ เขาเรียกว่ามูล ของเทอราเรียมันมูลเลยนะ เลยบัตรมูลนะบัตรมูลใช่ใช่ อันนั้นน่ะสวยอะ ศัตรูมันจะไม่น่าตายนะมันจะตีแรงโคตรโหดแล้วก็วิ่งโคตรเร็ว ถ้าเป็นแบบนั้นต้องหนีเนี่ย มา เมื่อกี้เห็นไหมถ้าเป็นศัตรูมันจะเดินเนียนมาเนาะ แล้วก็ไม่มีชื่อนะ รอ ไป เหมือนเขารอในนี้ป่ะเขาจะรอในนี้เหรอ หรือว่ายังไง สี่คนไหวปะเนี่ย อันนี้คือจะเป็น เครื่องปั่นไฟเนี่ย ถ้าไฟดับเราต้องมาปั่นตรงนี้เนาะ แต่นี่ไฟไม่ดับเนี่ย ใช่เนี่ย มา ลุยลุย ทันไหมเนี่ย120 วิเนี่ย อุ้ยตกใจ กับดักมีนะเหยียบเป็นแผลนะเหยียบเจ็บ นี่ปะ อันนั้นคนหรือว่าอะไร90 วิวันนี้ไม่น่าเจอ นี่ใช่แล้วใช่แล้ว ไม่ใช่เหรอ มา วันนี้อยู่ในนี้เนี่ยบ้าน ฮะ I see him. ไหนวะ <laughs> It's follow someone. <laughs> นี่ปะ นี่ปะ เอาไม่ใช่นะ เหมือนแคมป์ผู้รอดชีวิตยังไงไม่รู้ อะไร มา ไม่เป็นไรฮะรอวันนี้รอนี่แหละ วิ่งกลับเหรอปาด อุ้ย ตายได้ไงวะ <laughs> ออกเกม ทุกๆ1คืนนะก็จะได้เนาะ1แต้มเนาะ อันนี้ผมอัพไปนะ2แต้มนะเอ้ย1ครั้ง2แต้มอันนี้1ครั้ง 0.25 นะ1ครั้ง1แต้มอันนี้ก็1ครั้ง 0.1 แต้มนะ ที่จริงควรอัพนี่เนาะพลังงานพิเศษเนาะ เอาไว้หนีเนี่ย เอาหายเอานี่ไง ไม่ทันนะ70วิทันปะเนี่ย ผมถ่ายไม่ทันตอน Moon Knight นะไปไม่ใช่ Moon Knight Blood Moon นะ โหโคตรระทึกอะ ทุกๆครั้งที่ตายของจะหายเนาะยกเว้นไฟฉายที่ได้ตั้งแต่เกิดนะ แล้วก็ของทุกอย่างที่ใส่ไว้จะหายนะเงินจะหายไป25เครดิตนะ157เนาะ175โอ้ยนิดเดียว เดี๋ยวรอซื้อนี่นะปืนไฟฟ้า เป็นเบนะ <coughs> เป็นเบ <laughs> เอาไป go <laughs> กำลังมันนะคนนี้นะ ที่จริงเรา AFK อยู่หน้าร้านก็ได้นะ ได้วันละ50เนี่ย เกมนี้มันบอกว่าให้เราไปหาตามบ้านนะ บ้านต่างๆมันจะมีโน้ตผู้รอดชีวิตแก้ไขนะ แต่ว่าคิดว่าตัวเกมยังอัปเดตไม่เสร็จเนี่ย มา มันต้องโผล่อะ ผมว่ามันต้องโผล่แหละ แค่โผล่คนไหนแค่นั้นแหละ อุ้ยหาย ตรงนี้มันจะเกิดเหรอ ไม่มั้ง ไม่มั้ง อ่ะ ถ้าเจอตัวนี้อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวปิดคลิปแล้วกันเนี่ย คิดว่าอาจจะเจอยากแหละ อ้าว มองเท่งตัวหนึ่งอะ ผมว่าเจอเยอะที่สุดเนี่ย อยู่บ้านเนาะ อยู่แถวแถวทางเดินเนี่ย ทางเดินปกติ เจอแน่ มา เจอหน่อยเถอะ หรือว่ามันไม่ชอบอยู่กับคนเป็นกลุ่มวะ แบบชอบเจอคนโซโล่เดี่ยวไหมเนี่ย เฮ้ย อะไรรันอะไร ใครอะ เฮ้ย นี่ไง นี่อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่เดี๋ยวผมตีบ้าง ไม่เห็นนะอ่ะตี นี่มาแล้วสวยแล้วสวยแล้ว อุ้ยตายตายตาย เราต้องไปที่ เราต้องไปที่พลังงานนะเครื่องพลังงาน ไปอย่าตามผมมานะเว้ย โอเคมันจะไล่คิวทุกคนนะ น่าจะทันแหละน่าจะทันแหละ มันมาแล้วมันมาแล้วใช่แล้ว นี่ไงมาแล้วจริงด้วยโอ้มืด ผมโดนตัวต่อไป นี่ไงผมมาช้าสุดไงโอ้ เนี่ย เอื้อ เนี่ยประมาณนี้แหละ อีเวนต์ มาต่อไปเราต้องหาเครื่องพลังงานเนาะ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เดา ของหายหมดนะ น่าจะอยู่ตรงนี้นะ ไหนวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่รถตู้ อันนี้รถตู้ อุ้ยนั่นไงเอามาแล้วเขาไปที่ ซ่อมพลังงานละ เรามีเงิน100 กว่าเนาะ ได้อยู่ได้อยู่ ไปไหนแล้ววะอ้าวเรียบร้อยนะ มองอีกหนึ่ง หรือว่าเราควรไปไกลๆดีวะ คือเราเสียเปรียบนะตรงเวลน้อยนะเวลน้อยคือเขาน่าจะอัพแต้มแบบ74แต้มลง stamina หมดเลยอะไรแบบนี้ เฮ้ยผมไม่เสี่ยงดีกว่ากลับดีกว่า นี่ไงวิ่งไปไหนวะ โอ้ยวันนี้ โอ้ยลำบากแล้วไปตีมันทำไม ผมว่าถ้ารวมกลุ่มกันไหวอยู่ ช็อตมันไง คือแบบเครื่องมืดปุ๊บเห็นกันหมดไง ถ้าช็อตมันตีอะไหวอยู่ เฮ้ยอย่าตามผมมานะเว้ย อุ้ยตกใจไม่ใช่ไม่ใช่มาแล้วมาแล้ว กำลัง วิ่งหนีแล้ว มันวิ่งไปทำไม ฝนตกด้วย โอเคอะ ประมาณนี้ โอเคเนี่ยประมาณนี้ทุกคน แล้วมันก็จะหายไปนะ ถ้าสมมุติว่า ถ้าเราตายนะก็จะได้25เครดิตเนาะแต่ถ้า เรา ไม่ตายเนี่ยหรือว่ามีชีวิตอยู่เนี่ย จะได้50เครดิตนะ <laughs> นั่นแหละ โคตรปั่นอะ <laughs> ไปหมดเลย โก เฮ้ยแป๊บนึงนะอาบน้ำ ดินเนอร์นาวมา บาย บาย <laughs> อ เฮ้ย ทู ไป ไป โอเคฮะก็ประมาณนี้นะสนุกดีเป็นเกมที่ นี่ใหม่มาแรงนะที่อันดับหนึ่งนะแล้วก็เป็น นิยมสูงสุด ข้างล่างนะกำลังมาแรงเลยนะ โอเคฮะทุกคนบ๊ายบาย